สวัสดีครับ พบกับรายการ DUIAI Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาให้พลังในการใช้ชีวิตในด้านเกี่ยวกับลูกนะครับ ซึ่งจะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่าเด็กทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นอัจฉริยะนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นตอนที่ 5 มีหัวข้อที่ว่า ถ้าลูกทำดีแล้วเราชมลูก ลูกจะเหลิงหรือไม่ ผมว่าค่อนข้างเยอะเลยครับที่จะได้ยินว่า อย่าไปชมใครมาก นะครับ ถ้าไปชมมาก เดี๋ยวเขาจะเหลิง เดี๋ยวเขาจะได้ใจนะครับ ได้ใจเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นว่า มั่นใจในตัวเองมากไป นะครับสรุปสุดท้ายก็คือไม่พัฒนาตัวเองบ้าง หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่ค่อยดีทั้งหลายเนี่ยแหละครับ ที่จริงผมจะไม่ให้คำตอบที่ผมคิดว่า ผมอธิบายแล้วพวกคุณก็จะเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ที่จริงการชมเนี่ย ดีนะครับ นะฮะอย่างสมมติว่าลูกทำอะไรดีๆใช่ไหมครับ เช่นสมมติว่ากินข้าว แล้วไปเก็บ ชุดข้าวเองล้างจานเองใช่ไหมครับ หรือว่า กลับบ้านมา ทำการบ้านโดยไม่ต้องบอกเขามาปุ๊บเขาก็ทำเองถ้านั่งทำแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ทำเสร็จ ก็บอกว่าทำเสร็จแล้วอะไรพวกนี้นะครับ ที่จริงตัวนี้เราก็ชมไปได้เลย อุ้ยเก่งจังเลยนะลูกใช่ไหมลูกเก่งจังเลยนะ ก็คือ กินข้าวเสร็จก็เอาไปเก็บแล้วก็ล้างด้วย หรือว่าอุ้ยวันนี้ทำการบ้านโดยที่ไม่ต้องบอกด้วยนะครับ คือที่จริงเราชมเนี่ยเราชม ให้มันเขาเรียกว่าชมตามความจริงที่เขาได้ทำ ในสิ่งที่ดี นะครับ ตัวเนี้ยจะยิ่งทำให้ เขาได้รับคำชมแล้วเขาอยากจะทำอย่างเงี้ยโอ้ยพรุ่งนี้ก็อยากทำการบ้านอีกโอ้ยกินข้าวมื้อนี้แล้วก็อยากจะล้างอีกเพราะได้รับคำชมนะครับ
宝贝回来啦。
嗯，妈妈，我回来了。
好的。宝贝，妈妈先帮你拿点水果，嘎。
嗯。
来，先吃个梨。
我先做作业。
嗯，行。不错啊，宝贝，都不用妈妈提醒，自觉完成作业，是吧？真棒！
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยคำชมที่ทุกคนห่วงก็คือ ที่ชมไปแล้วลูกจะได้ใจลูกจะเหลิงเนี่ยที่จริงผมว่ามันจะเป็นคำชมที่เกินความจริงมากกว่าครับ เช่น สมมติว่าเขาทำการบ้านใช่ไหมครับทำการบ้านเสร็จละมาปุ๊บโอ้โห ลูกทำการบ้านเก่งจังทำไมทำเป็นคนเก่งเก่งกว่าใครเลยเก่งที่สุดในโลกเลยอะไรเงี้ยนะฮะเก่งที่สุดในโลกไม่มีใครเก่งกว่าหนูแล้วเนี่ย เจอใครคนนั้นก็ไม่เก่งคนนี้ก็ไม่เก่งอะไรเงี้ยคือเราพูดเกินความจริงใช่ไหมครับเก่งที่สุดในโลกเนี่ยมันก็รู้สึกมันเกินความจริงไปหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ
哇，这么棒，宝贝，都不用妈妈提醒就开始做了，还写这么漂亮，真棒！你一定是全世界最棒的宝贝了，是不是？字也写得这么漂亮，真棒！你在你们班肯定是第一名，对吧？
ครับสรุปก็คือถ้าเกิดเราชมในสิ่งที่เขาทำดีแบบจริงๆเนี่ยนะครับ แล้วเราไม่ได้ชมเกินเลยไปเนี่ย นะครับตัวเนี่ยยิ่งส่งเสริมให้เขาอยากจะทำสิ่งที่เราชมขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้การชมเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เขา มีความเป็นอัจฉริยะมากขึ้นด้วยนะครับเพราะเขาอยากทำในสิ่งนี้มากขึ้นไปเรื่อยๆที่เขาเป็นอัจฉริยะใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ก็ในวันนี้ผมก็ ขอสนับสนุนให้พ่อแม่ทุกคนชมนะครับถ้าลูกทำดีนะครับ ก็วันนี้ ผมก็จบเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีพลังในการใช้ชีวิตนะครับฟูๆนะครับสวัสดีครับ